บายศรีปากชามผ้าของร้านบายศรีผ้านุชนะคะ คู่ละ 1,500 บาท มีหลายสีให้เลือกค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ขนาดเท่าของสดค่ะ ต่างจังหวัดมีส่งทั่วประเทศนะคะ ชอบสีไหนแบบไหนเลือกเลยค่ะ ใช้แบบผ้าประหยัด 1 ประหยัดเงิน 2 ความสวยนี่คงทน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ มีให้เลือกหลายสีค่ะ ของร้านบายศรีผ้านุชค่ะ